ด่วนเลยนะครับ FC ทุกท่านนะครับสำหรับนะครับนะใครที่ต้องการที่จะลุ้นนะลุ้นกันว่าจะรวยหรือเปล่านะครับใครมีเหรียญนี้นะฮะนะรีบค้นหาเลยครับกระตุ้นความนะอยากค้นหาหน่อยแล้วกันครับเพราะว่าล่าสุดนะครับเหรียญนี้นะครับผมปรับราคารับซื้อสูงสุดถึง1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งขั้นต่ำนะบอกเลยว่าคุณได้เยอะแน่นอนครับเพียงแค่ลองหามาขายเท่านั้นครับสำหรับเหรียญครุฑปีนี้นะครับนะใครที่เข้ามาแล้วนะครับนะพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเหรียญครุฑเหรียญ5บาทครุฑข้างนะครับปีนี้นะฮะ นะ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
ก่อนอื่นก็ต้องนะสวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมบุญพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะมาพูดคุยกับ FC เหมือนเดิมนะเกี่ยวกับเรื่องราวของสะสมต่างๆที่เราประกาศรับซื้อนะครับแล้วก็เป็นอัปเดตนะเรื่องราวของเหรียญครุฑนะเหรียญครุฑข้างด้วยนะครับใครที่มีตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับสามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางนี้นะครับ Facebook ปาหนัน Line แอดปาหนัน88โทรศัพท์ 054-067-303 นะครับร้านของเรารับซื้อหลายอย่างนะครับนะลองไปดูที่ปักหมุดไว้แล้วกันนะครับโอ้เครื่องเงินเครื่องทองของหายากธนบัตรโบราณนะครับเงินตาโบราณเหรียญเก่าเหรียญที่ระลึกอะไรต่างๆใครมีก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะฮะจะมีแอดมินคอยดูแลอยู่นะครับวันนี้นะผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนี้กันครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับนะเหรียญนี้นะครับผมขอยืนยันนะครับว่าผมรับซื้อจริงๆนะครับว่านะใครมีแบบนี้นะครับผมให้เลยนะให้เลยนะครับนะโอ้เยอะนะให้สูงสุด1ล้านเลยฮะมีสภาพสวยๆนะครับสำหรับเหรียญครุฑปี 2524 นะครับต้องบอกเลยว่าเหรียญครุฑรุ่นนี้นะครับนะคุณลองเช็คดูนิดนึงแล้วกันนะเผื่อฟุกนะเป็นหนึ่งในเหรียญในตำนานที่ค่อนข้างที่จะหายากและนักสะสมเนี่ยนะเชื่อว่าต้องการแน่นอนเพราะว่าขนาดนะขนาดเหรียญ10 ปี 33ยังราคาพุ่งเป็นล้านได้แล้วนะภาษาอะไรกับเหรียญนี้นะครับที่พุ่งเป็นล้านนะครับใครมีพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะใครมีเหรียญนี้นะพิมพ์ไว้ก่อนนะพิมพ์ไว้ก่อนนะมีครับนะมีครับพิมพ์มาก่อนแล้วกันนะฮะเราจะได้ดูสักหน่อยว่าใครมีไหมฮะสำหรับปี 2520 และปี 2522 นั้นบอกเลยว่ามันโคตรหาง่ายครับราคาเล่นกันเหรียญหนึ่งถูกมากยังไงนะบอกเลยว่าไม่เกินหรอกนะไม่เกิน 20 หรอกปัจจุบันนะแต่เหรียญนี้นะผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่าเป็นแสนนะไม่ต่ำกว่าแสนแน่นอนครับนะแล้วนะครับไม่ต่ำเป็นแสนนะถ้าเกิดใครมีสภาพสวยๆนะ1ล้านเดี๋ยวผมให้ได้นะครับนะยืนยันจริงนะฝากนะฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่มีนะเหรียญนี้คุ้นๆนะของพ่อของแม่นะครับมีอาจจะมีอยู่ในนะครับคุณจัดมาแล้วกันนะเหรียญนะวิธีสังเกตคือต้องระวังนะ มันมีของปลอมมันมีปลอมนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะเหรียญที่มีราคาคือปี 2524 นะครับนะสำหรับนะด้านนี้นะครับด้านหัวจะเป็นด้านหัวใหญ่นะครับฝั่งนี้จะเป็นคำว่านะสยามมินแล้วก็ที่เป็นรัชกาลที่9นะครับส่วนฝั่งด้านก้อยนะครับนะปี 2524 ถามว่าปี 2524 นะมีบันทึกในข้อมูลนักสะสมนะครับว่าในวงการนี้นะฮะราคาประเมินในคู่มือเนี่ยอยู่ราวๆประมาณนะ 5-6 แสนนะสภาพ UNC 5-6 แสนนะฮะแต่สำหรับผมแล้วนะฮะ UNC นะใครมีนะ UNC นะฮะผมให้เป็นล้านนะผมบอกเลยให้เป็นล้านครับเพราะว่าอย่างครุฑปี 2525 ที่เป็นพระเศียรเล็กอ่ะ5 บาทนะอันนั้นอ่ะนะผมยังเชื่อว่าราคาเป็นล้านได้แล้วนะภาษาอะไรกับรุ่นนี้ที่จะราคาเป็นล้านนะจำไม่ได้มันได้จริงนะใครมีนะใครมีครุฑค่านะปี 2524 แบบนี้นะครับยืนยันมาได้นะถ้าเป็นของแท้นะฮะระวังด้วยนะครับอย่าไปซื้อเข้ามามันมีการทำปลอมนะฮะมันมีคนที่เอานะเหรียญปี 2520 ไปพยายามเจียนะฮะเจียตรงเลขนะ4อะไรให้กลายเป็นเลข0ให้กลายเป็นเลข4มันมีนะผมโดนมาแล้วนะของปลอมนี่ผมโดนมาเป็นแสนก็โดนมาแล้วนะครับวันนี้นะอยากได้ของจริงมากๆนะครับใครมีของจริงนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับยืนยันมาให้จริงนะครับฝากไปบอกญาติพี่น้องฝากบอกพ่อบอกแม่บอกไปถึงทุกคนด้วยนะครับว่าใครมีครุฑข้างปี 2524 ที่เป็นของแท้รับซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดใครมี 2520 2022 อันนั้นหาง่ายครับราคายังไม่แพงยืนยันว่าพวกนั้นหาง่ายเล่นกันนะสภาพที่ผ่านใช้มาเห็นเล่นกันเหรียญหนึ่งปัจจุบันนะไม่เกิน20 บาทหรอกนะเพราะฉะนั้นแบบนั้นไม่ต้องเสนอมานะฮะใครที่มีแบบปี 2524 นะติดต่อผมมาแล้วกันนะช่องทางการติดต่อตามนี้เลยนะครับนะนี่เลยนะ Facebook ปาหนันนะ LINE แอดปาหนัน88นะครับโทรศัพท์ 054-067303 ร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับขอยืนยันว่ารับซื้อจริงนะอ้าวนะใครมีนะพิมพ์มาไว้ก่อนแล้วกันนะมีครับมีค่าพิมพ์มาเลยนะพิมพ์มาเลยนะถามว่าปี 2520 บอกลักษณะหน่อยนะจะต้องดูตรงไหนคือต้องบอกว่าคุณต้องค้นเจอเองนั่นแหละนะอย่าไปซื้อเข้ามานะเพราะมันมีของแก้นะครับดูแค่ปีเฉยๆคุณไม่ต้องอะไรมากเลยนะบอกเลยไม่ต้องอะไรมากเลยคุณไม่ต้องแบบนะยุ่งยากดูอะไรเนี่ยคุณแค่ดูมันเป็นปี 2524 ไม่มีการเจียนะอยู่ในบ้านของคุณนะอยู่ในบ้านของคุณนะอยู่ในบ้านของคุณนะเป็นนะของที่สืบทอดจากคุณพ่อคุณแม่มาเป็นปี 2524 นะผมเชื่อว่านะมันมีโอกาสที่จะนะเป็นของแท้สูงนะลองหาดูฝากด้วยแล้วกันนะฝากด้วยแล้วกันนะครับนะถ้าคุณเจอแล้วนะครับติดต่อเข้ามาหา Facebook เรานะหรือว่าทาง ไลน์เรานั่นแหละแอปปาหนัน88ให้ FC เขาดูให้ FC ให้แอดมินเขาดูก่อนแล้วกันนะให้แอดมินเขาดูว่าเฮ้ยนะตรงตามที่เรารับซื้อหรือเปล่านะครับนะขอย้ำว่า2022นะยังไม่เอานะยังไม่เอาถ้าผ่านการใช้ไม่เอาเพราะว่าบางทีเอามาไม่คุ้มหรอกนะ